สวัสดีครับ บักหม่ำครับผมมาแล้วครับ วันนี้มาไถพรวนครับผม ไถพรวนเตรียมปลูกมันพรุ่งนี้ครับผม นี่อยู่กับเจ้าเดิมครับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด คานบนครับผม โอเคเราจะพานั่ง ไถนะครับผม อืม กับเจ้าผานหกแปลงห้าเหมือนเดิมครับผม ผานหกแปลงห้าเหมือนเดิมครับ ก็ไถเกียร์สองนะครับผมเริ่มกันเลยครับ ก็จะเหยียบที่รอบสองพันนะครับเนี่ย สองพันครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับมาจากท่อผ่าโล่งมาเลยครับผม อ่าเป็นวันสิบกว่าไร่นิดๆครับ ภาพมันจะสั่นนิดนึงนะครับผม นะครับไถแบบไม่ต้องจับพวงมาลัยเลยครับผม ครับ ถ้าเราตั้งฐานอะไรได้ครับผมก็แทบไม่ต้องจับพวงมาลัยเลี้ยงเลยครับ ปล่อยไปตามสบายนะครับผม สุดหัวงานแล้วครับผมถอยเลี้ยวกลับ ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยนะครับ มีสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาจะ อัปเดต แล้วก็ถ่ายลงคลิปให้รับชมนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับแนะนำครับผม การถ่ายเป็นยังไงดูแนะนำครับผม โอ้ครับปุ๊บ โอ้ อ่า พวงมาลัยไม่ต้องจับนะครับ กลับแล้ว การศาสตร์ของดินเป็นไงบ้างครับ ดูมีระยะลงกับ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับผม นะครับความเรียบ ของดิน เอาครับ เดี๋ยวรอบต่อไปผมจะ ปล่อยให้รถเดินไปเองนะครับผมผมจะลองลงมาถ่ายดูนะครับผมว่า จะ ยังอยู่ในร่องเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่ารถจะออกนอกทาง เดี๋ยวรอรับชมกันได้ครับผม ภาพสั่นนิดนึงต้องขอโทษขออภัยเลยนะครับผม อาจจะออกเวียนหัวกันเลยครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกับช่องบักหม่ำครับผม ครับ มาครับ ถ่ายช้าจะไม่สาดเท่าไรครับ ดูอะไรนะครับ นี่ ดูรถไปเองนะครับผม ถ่ายแบบไม่มีคนขับเลยครับ ดูกันศาสตร์ของดินครับผมภาพจะสั่นนิดนึงนะครับ อ่า ครับ อันนี้ผมได้เร่งรอบไปที่พันห้าครับ ดินอาจจะสาดไม่ถึงกันทั้งเท่าไหร่ครับเพราะว่าตามจริงผมจะถ่ายอยู่ที่รอบสองพันครับ ดูการคัดท้ายครับผม เราวิ่งไปดูด้านหน้าครับผม นี่แหละครับกับ แอล สี่เจ็ด ครับ วิ่งตามรถก็เหนื่อยเหมือนกันครับ ดูครับดูกันไปยาวๆครับ ก็ไม่มีคนขับอาจจะอืดๆนิดนึงครับเพราะว่าไม่ได้เลี้ยงผาน <laughs> โอเคครับ ครับ ดูผลงานครับผม ผลงานการปล่อยให้รถไถเอง นี่ครับอาจจะเป็นดูเป็นร่องนิดๆครับนี่ครับ เป็นร่องนี้ดินจะ ดินจะแบบสาดมาไม่ถึงกันเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าผมไถเองผมจะวิ่งรอบที่สองพันอันนี้ผม ดึงคันเร่งมือไว้ที่พันห้าครับผม ครับ ก็ ร่องก็ เอียงๆนิดนึงครับผมเพราะว่าดินหล่มมันก็ทำให้คัดท้ายเป๋ได้นิดนึงครับผม ถ้าดินแข็งเนี่ยไม่มีคัดคัดท้ายจะนิ่งแล้วก็จะทำให้ตรงได้ จะทำให้ตรงกว่านี้ครับ โอเค ดูร่องต่อไปเลยครับ คน ภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปยกล่องนะครับ ก็ฝากกดติดตามได้นะครับที่ช่องบักหม่ำครับผม ครับ นะครับ เร่งรอบไปที่พันห้าครับ ไถรอบลงปล่อยรอบที่พันห้าครับไม่ต้องจับพวงมาลัยคันเร่งก็ไม่เหยียบครับ ไปเองเลยครับผม อาจจะอืดๆนิดนึงครับ อยู่กันศาสตร์ของดินครับผม เออเดี๋ยว ดิ่งดูใกล้ๆครับ อันสาทางดินครับ ไถพรวนเตรียมยกล่องพรุ่งนี้ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกับ วิธีการยกล่องในสไตล์ของบักหม่ำครับ ว่าการยกล่องมันจะเป็นยังไงครับ โอเค เดี๋ยวผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายไร่ให้เสร็จแล้วครับจะได้ออกไปเปลี่ยนผ่านครับผมขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ